ผมก็ขออนุญาตพักจากการเดินทางทั้งหลายแหล่แห่กันมาจัด tier list ไวฟุประจำอนิเมะเรื่องนักเตะแข้งสายฟ้ากันบ้างดีกว่าฮะแม้ว่าอนิเมะเรื่องนี้มันจะเป็นอนิเมะฟุตบอลก็เถอะแต่สิ่งที่เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจในระหว่างดูให้กับชายหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเป็นตัวละครสาวเหล่านี้นี่แหละบ้างก็มาในบทบาท support พวกพระเอกหรือไม่ก็มาในฐานะศัตรูแต่ไม่ว่าจะยังไงพวกเธอทั้งหมดก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันและในวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ไวฟุพูดไปแล้วนี่หว่าเอาเป็นว่าผมจะมาจัดตามความชอบส่วนตัวล้วนๆแล้วกันโดยตัวละครที่ผมจะเอามาจัดในวันนี้เนี่ยผมก็ได้คัดมาแล้วส่วนหนึ่งเลือกเฉพาะตัวที่มีบทบ้างไม่มากก็น้อยส่วน tier ในวันนี้ครับก็จะไล่ระดับจากล่างสุดเลยก็คือไม่สนใจถัดมาจะเป็น sister หรือว่า friend ก็คือเป็นแค่พี่น้องไม่ก็เพื่อน B ครับชอบระดับกลางๆ A คือชอบมากและ wife ก็ตรงตามความหมายเลยก็คือแต่งครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาจัด tier กันดีกว่าฮะเปิดหัวข้อกับเธอคนนี้เลยคิโนะอากิเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เป็นเพื่อนสนิทกับเอนโดมาตั้งแต่เข้าเรียนเลยดูเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นคนจริงใจอีกทั้งก็ยังเป็นตัวหลักของ manager ด้วยนั่นก็เท่ากับว่าเธอจะเป็นคนที่เก่งงานบ้านงานเรือนแน่นอนแถมยังทำอาหารอร่อยด้วยการันตีโดยเทนมะเข้าขั้นเป็นสาวเรียบร้อยเลยทีเดียวฮะแต่ด้วยบทบาทในอนิเมะของเธอที่มันไม่ได้โชว์ความน่ารักหรืออะไรที่เป็นพิเศษถึงขนาดนั้นอากิก็เลยเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมยังเฉยๆอยู่และขอให้เป็นได้แค่เพื่อนก่อนเนาะ โอโตนาชิฮารุนะถ้าเอาตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากกว่าอากิพอสมควรเลยด้วยรูปร่างหน้าตาที่แบบน่ารักกว่าแถมนิสัยก็ยังร่าเริงดูเป็นคนฉลาดแล้วก็ขี้เล่นด้วยก็ได้เป็นอีกคนที่ผมชอบนะขัดใจอย่างเดียวเลยก็คือจะเรียกฮารุนะว่าสาวแว่นก็เรียกได้ไม่เต็มปากเพราะว่าเธอเนี่ยมักจะเอาแว่นคาดหัวซะงั้นนานๆทีจะได้เห็นสวมตาปกติเนี่ยนะผมให้เป็น B ครับ ไลมองนัตสึมิมาในลุคของคุณหนูปากร้ายแต่ใจดีคือถ้าไม่ติดว่าเธอแบบมีคู่เป็นเอนโดไปแล้วเนี่ยผมอาจจะให้เป็น wife เลยก็ได้เพราะว่าส่วนตัวผมนี่ก็ชอบผู้หญิงเก่งอยู่แล้วใครบ้างไม่ชอบคนเก่งอาจจะงานบ้านไม่ค่อยได้ทำอาหารไม่ค่อยดีแต่ที่แน่ๆเธอผู้นี้นี่ทุ่มเทแน่นอนสังเกตจากตอนที่ช่วงบอลโลกถึงขั้นบินออกนอกประเทศไปตามสืบเรื่องคุณตาเดซุเกะให้เอนโดก็ไม่ธรรมดานะขนาดตอนนี้ผมอายุเกือบ2เท่าของเธอในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะกล้าไปไหนมาไหนคนเดียวเลยฮะเหงา คุโดฟุยุกะนี่แหละคือตัวละครสาวที่ผมจะให้ wife เป็นคนแรกเรื่องนั้นมันก็ไม่มีอะไรมากเลยก็คือผมชอบสาวเงียบเรียบร้อยแค่นั้นเองคือในตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าเธอจะมาเป็นคู่แข่งกับนัตสึมิอะไรงี้แต่สุดท้ายเอนโดก็เลือกนัตสึมิเนี่ยนะ ยางามิเลนะสาวแกร่งที่มีความเป็นผู้นำมากๆและถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็อย่าทำให้เธอโกรธแล้วกันเดี๋ยวบอลจะลอยเข้าหน้าไม่รู้ตัวคือเป็นตัวละครที่ผมชอบรูปร่างหน้าตามากๆครับอาจจะบทไม่ได้เยอะแต่เธอก็ใช้ episode ที่น้อยนิดนั้นดึงเสน่ห์ออกมาซะจนผมนี่ถึงกับเคืองภาคอาร์เลสเลยทำหน้าเลนะผมเป็นงี้ได้ไงวะเนี่ย โซลาโนะอาโออิเป็นเพื่อนสนิทของเทนมะที่บทบาทในอนิเมะนี่เรียกได้ว่าเป็นร่างทรงอากิชัดๆรับบทเป็นเพื่อนสาวที่แสนดีครับเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาเหมือนกับอากิเป๊ะแม้จะตัดผมมาใหม่ในภาคกาแล็กซี่ก็ยังเฉยๆอยู่ดี เซโตะมิโดริมาในลุคของสาวห้าวกล้าพูดกล้าแสดงออกคิดไงก็พูดออกมาแบบนั้นแต่มุมที่ดูจะเป็นผู้หญิงปกติก็มีนะเพียงแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าตาผมถึงขนาดนั้น ยามานะอากาเนะสาวผู้คลั่งชินโดแบบสุดๆฮะ เป็นคนที่ดูอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ชอบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปอยู่บ่อยๆ พูดน้อยน่ารักให้ซักบีไปก่อน โอทานิซึกุชิเป็น manager ของไลมองในภาคอาร์เรสที่บทเนี่ยอาจจะจืดไปหน่อย ก็เลยทำให้ผมไม่ได้สนใจเธอเลยครับ มิคาโดะอันนา ถ้าเกิดว่าโซโลโนะเป็นร่างทรงของอากิ เธอคนนี้ก็คือร่างทรงนัสึมินั่นเอง เพราะว่ามาในมาดเดียวกันเลย แต่ถ้าตามเนื้อเรื่องก็ดูเหมือนเธอจะชอบโนสกะยูมะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้ดูเนี่ยก็อาจจะคิดแบบผมก็ได้ว่าไปชอบกันตอนไหนวะ อุราเบะลิกะเป็นสาวติด skinship คลั่งแฟนแบบจัดๆเลย คือถ้าได้เป็นคนที่เธอชอบเขาแล้วเนี่ย บอกเลยว่าชะตากรรมก็คงไม่ต่างจากอิจิโนเซะแน่นอน หลายคนก็อาจจะชอบนะ แต่ส่วนผมนั้นมากไปแบบนี้ก็อาจจะรำคาญได้ B แล้วกัน ไซเซนโทโกะลูกสาวของนายกรัฐมนตรีก็มีความห้าวประมาณหนึ่ง และก็ชอบจับกลุ่ม หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกับผู้ชาย คือดูไปนานๆเข้าเนี่ย พอได้มาร่วมทีมกับไลมอง ผมก็เริ่มแบบคิดว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงไปซะแล้ว โดนอัดเป็นลูกขนุนอยู่กับคาเบยาม่าหลายซีนเลย ยกให้เป็นแค่เพื่อนไปก่อนครับ อุมิฮาระโนริกะ ผมเกือบที่จะชอบเธอแล้วนะ แต่พอตัดผมเท่านั้นแหละ มันก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตัดออกมาแล้วดูออร่าตัวประกอบมากเลย มิยาโนะอากาเนะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของไฮซากิที่บทน้อยออกมาแต่ละฉากก็ทำตัวนิ่งๆเข้าไว้ ผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจอะไรเธอ อยู่กับไฮซากิก็น่าจะดีแล้วแหละ ชิราโทยะนาเอะเป็นนักเตะของทีมฮาคุเรนครับ เธอเป็นสาวที่มองโลกในแง่บวก แล้วก็เกือบจะได้บวกกับอาซึยะแล้วเพราะว่าเพิ่งจะหัดเล่นบอลแต่อยากขึ้นไปเป็นกองหน้า ซึ่งในทีมฮาคุเรนเนี่ยฉายาของเธอก็คือเจ้าหญิงนั่นเอง แต่ในซีน anime ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจ เจ้าหญิงคาโทระกับเจ้าหญิงลาลายาเป็น 2 ตัวละครสำคัญในภาคกาแล็กซี่ แต่ด้วยโมเดลตัวละครที่ดูเด็กโดยเฉพาะลาลายาเนี่ยผมก็เลยมองเชิงแบบเอ็นดูซะมากกว่า ฟานจาก The Movie โอ้โห บอกเลย ถ้าจะสร้างตัวร้ายออกมาแบบนี้ใครจะโกรธลงถามจริง นอกจากนี้เธอก็ยังมีพลังวิเศษที่จะสามารถลบอะไรก็ตามออกไปได้นั่นเอง ก็อย่าเผลอทำให้เธอไม่พอใจก็แล้วกัน เพราะถ้าง้อแล้วเธอไม่หาย เราอาจจะหายไปแทนสำหรับผมไวฟ์ครับ ฮิลาริจากฟลัมโอเบียสคือผมก็อาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงสไตล์ดุๆสักเท่าไหร่ ส่วนโพวายน้องน่ารักมากฮะ เพราะมีทั้งความน่ารักแล้วก็มีมุมที่ดูร้ายในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้น้องก็สามารถอ่านใจได้ด้วย ซึ่งจุดนี้แหละที่อาจจะทำให้ผมลังเล และทำให้เธอได้เพียงแค่ A ก็พอ เพราะถ้าอ่านใจผมได้เมื่อไหร่เนี่ยรับรองเจอแต่สิ่งสกปรก ต่อไป ตัวละครนี้บางคนก็อาจจะไม่คุ้นนะ เธอก็คือมันโตะดิวพี่ของเฟนั่นเอง คือผมเนี่ยสะดุดตากับน้องคนนี้มาตั้งแต่ที่ได้เล่นเกม Inazuma Eleven Go Chrono Stone แล้วก็คือในบรรดาดิวพี่เนี่ยตัวนี้นี่เด่นสุดเลย แต่สุดท้ายดิวพี่ก็คือดิวพี่นะ ถึงจะน่ารักก็เถอะ ขออนุญาต don't care ไปก่อน คัตสึตัวละครนี้จะอยู่ในยุคเซนโงคุที่พวกไลมองออกเดินทางตามหาโนบุนากะฮะ เอาจริงผมชอบเคมีคัตสึกับชินโดมากเลยนะ แอบเชียร์สุดๆเลยตอนที่ดู แต่ถ้าว่าความสัมพันธ์ข้ามเวลามันก็เป็นไปไม่ได้ ซึ่งสำหรับผมผมยกให้เป็น sister แล้วกันนะ โยนออฟอาร์คสภาพในอนิเมะนี่มาแบบสาวแว่นละมุนมาแต่ไกล แต่ถ้าใครที่พอจะรู้ว่าท้ายที่สุดเธอจะต้องพบเจอกับอะไรมันก็น่าหดหู่นะครับ นาโนบานะคินาโกะนี่แหละครับคือตัวละครหญิงที่ผมชอบเป็นลำดับต้นๆของเรื่องนี้เลย ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตากิริยาท่าทางหรือนิสัยใจคอคือใช่ไปหมดที่ไม่ใช่อย่างเดียวก็คือเธอมีไอ้รูปหล่ออยู่แล้ว แต่ผมขอแบบไม่สนได้ไหมขอจัดตามความชอบล้วนๆ เอาไปไวฟ์เลยฮะ เฟเรียกพ่อสิลูกหยอกหยอกโมริมุระโคโนฮะยังไงก็ต้องน้องสาวแน่นอน เป็นคนที่จิตใจดีนะรักสัตว์แล้วก็มีนิสัยขี้อาย แต่ก็ยังดูเด็กไปหน่อย โนซากิซากุระไม่ได้ไม่ชอบนะ แต่ก็คงจะเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยชอบน้อยที่สุดแล้วสำหรับทีม Earth Eleven แม้จะเป็นผู้หญิงก็ตาม ต่อไปก็คือมิโนริ มิโนริจะเป็นตัวละครใหม่จากภาคกาแล็กซี่ที่เข้ามาเป็น manager ให้กับ Earth Eleven ครับ คือถ้าคุณผู้ชมดูในช่วงแรกๆ แล้วรู้สึกแบบชอบเธอ ชอบความเรียบร้อย ความสุภาพมาดนิ่งอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบอกว่าคุณกำลังชอบโปโตมุริอยู่นะฮะ เพราะว่าโปโตมุริสิงเธออยู่ ถ้าจะตัดสินใจได้จริงๆ ก็ต้องตอนที่โปโตมุริออกจากร่างนี่แหละ บอกเลย เปลี่ยนไปอย่างกับคนละคน ปากจัดสุดๆ แถมยังเกรี้ยวกราดกระชากคอเทนมะ โอ้โห น่ากลัว เมอาจากแก๊งเฟด้าจริงๆ เธอก็เป็นตัวละครมีคู่ที่ผมชอบอีกคนนึงนะ คือชอบผู้หญิงเก่งฮะ แล้วก็เธอก็เป็นคนปากหวานเฉพาะกับแฟน คือในอนิเมะเราก็จะเห็นเธอชมกริสทั้งวัน ถ้าไม่นับว่าเธอมีคู่ก็ขอให้ A เลยครับ ต่อไปก็คือยูริกะจาก Shadow of Orion เป็นตัวละครที่จะโผล่มาแค่แมตช์ Last Boss ของภาค Orion เท่านั้น มาในมาดของสาวนิ่งที่ถูกบีบมาเป็นอย่างดีว่าจะต้องชนะเท่านั้น ก็เลยทำให้เธอดูเหมือนหุ่นยนต์ในตอนแรกๆครับ ก่อนที่ในตอนหลังจะมาโดนพลังชี้นิ้วของอาซึโตะเล่นงาน ก็เลยทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนไปใช่ไหม ไม่ใช่ นิ่งเหมือนเดิม แต่ผมชอบรูปร่างหน้าตาตัวละครนี้นะ เนี่ยชอบทำตัวร้ายออกมางี้อีกแล้ว และนี่ก็คือการจัด tier list waifu ประจำอนิเมะเรื่องนักเตะแข้งสายฟ้านั่นเองฮะ ย้ำว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะ แล้วก็ความชอบของเราก็อาจจะไม่ตรงกัน ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะลองจัดเองบ้าง ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ เออ ลืมไปตัวหนึ่งเลยเบต้าใช่ไหม คือเบต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่คนดูมักจะบอกผมว่าผมนี่แม่ง main เบต้าแน่ๆเลย ฟังจากการอวยเบต้าคลิปก่อนๆอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ชอบเบต้านะครับรูปร่างหน้าตาไม่ผ่าน เอาจริงมี 2 บุคลิกอีกใครจะอยู่ด้วยได้ถามหน่อย เดี๋ยวเสียงอ่อนเสียงแข็งน่ารำคาญ